คนปีนักษัตริย์จอปีหมาพลังธาตุดิน เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนขานพลังไม้ธาตุไฟ ดวงคนปีจอในเดือนนี้ พลังธาตุไฟของคนปีจอ ได้รับพลังธาตุเสริมจากเดือนเสือ ตามหลักที่เรียกว่าไม้เสริมไฟ และปีจอสมพงษ์เป็นคู่มิตรกับเดือนเสือ ทำให้ในเดือนนี้ การงานการเงินของคนปีจอจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา มีงานและโอกาสที่ดีเข้ามาบ้าง คนปีจอมีโอกาสได้เข้าสังคม พบปะผู้คน มีเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุน มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ข้อควรระวังของคนปีจอ อย่าเคร่งเครียดหรือเป็นทุกข์เพราะความคิด และต้องใจเย็นมีสติรอบคอบ สงบปากสงบคำ ไม่ควรทะเลาะวิวาทกับใคร เพราะคนปีจอจะมีแต่เรื่องเสียเปรียบ เดือนนี้คนปีจอหลีกเลี่ยงไปร่วมงานศพ ด้านการงาน ดูแลงานที่รับผิดชอบให้ดี หากค้าขายดูแลบริการลูกค้าเก่าให้ดี ด้านการเงิน ควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบรัดกุม ด้านความรัก รับฟังกันให้มาก ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แนะนำคนปีจอปรับสมดุลดวงชะตา ด้วยการสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับโทนสีธาตุไฟ เพราะจะเสริมธาตุดิน ทำให้คนปีจอมีความผ่อนคลาย การงานการเงินมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ